เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าจ้ะ เห็ดขาวดินจ้า นี่จ้ะ แมงแทะจ้ะ อันนี้เห็ดแดงจ้ะ ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกนี้เป็นราจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดกอฝ้ายอีกดอกหนึ่งจ้ะ กอฝ้ายจ้ะ เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ นี่จ้ะ ไข่หนึ่ง เห็ดแดงจ้ะ ตูมหนึ่งจ้ะ เห็ดหลังแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งจับไม้จ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะ ดอกหนึ่ง สรุปผลงานเฮามื้อนี้จ้า ก็ได้กะหมานเป็นเห็ดระโงก เห็ดกอฝ้าย เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งขาเตี้ย เห็ดเผิ้งจับไม้จ้ะ แล้วก็เห็ดขาวดิน เห็ดหลังแหล่จ้ะ ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะ ได้เกือบเต็มตะกร้าจ้ะ